ครับ
สวัสดีค่ะ มิ้มรัตนวดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มีสองไมค์มองสองกล้องเลยนะคะ
<laughs> มองกล้องกลางนี่แหละ อ่ะเป็นยังไงบ้างจากบทบาทในงานถ่ายที่เราชมไปแล้วแล้วเพื่อนๆว่าไงบ้าง
ค่ะในบทบาทของตัวละครจิ๊บใช่ไหมคะในเรื่องพนอ เพื่อนก็บอกว่าวิร้ายอีกแล้วร้ายอีกแล้วนะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายสำหรับตัวหนูเองอะค่ะ
ก็เรียกว่าเติบโตขึ้นไปอีกไหม
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นอีก part หนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นค่ะ
จริงๆแล้วคือแบบอย่างที่บอกคือว่าเราต้องเล่นแบบโดน รัดโดนอะไรเนี่ยคือใช้เว้ลานานมาก
โอ ค่ะประมาณ5 ชั่วโมงได้ค่ะซีนนั้น แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราทุกคนแบบตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ พอรู้ว่าจะแบบมุ่งสู่100 ล้านเนี้ยเอาจริงๆดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆนะคะ ที่แบบว่าสนับสนุนหนังไทยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะส่วนใครที่ดูแล้วก็ดูซ้ำได้นะคะ
ที่เราเล่นหนังมาก็เป็นแบบหนังผีหนังสยองติดๆกันเลยแบบอันนี้มีพิจารณาเรื่องต่อไปว่าอาจจะฉีกแนวกันเลย
ค่ะก็ตอนนี้นะคะคิวยังว่างนะคะ ก็ ติดต่อมาได้นะคะ ใช่ก็อยากรับบทบาทไปเรื่อยๆนะคะ อยากแบบว่าฉีกแนวบ้างค่ะ
แปลว่าธี่หยด3ก็จะกลับมาไหมนะ
เอ๊ะกลับมาไหมนะก็รอติดตามนะคะ แต่ก็อยากกลับมานะคะ
ในส่วนของซีรีส์ละครนะครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ มีเรื่องอาสลักของเรานะคะ ทางช่อง GMMTV 25 นะคะกำลัง on air อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณ 3 EP แล้วนะคะ วันที่ 2 นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 ก็ฝากตัวละครเนเน่อีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ เนเน่เนี่ยก็จะเป็นสาวแบบเป็นสาวลึกลับ มีความแบบร้ายเหมือนกัน แต่ว่ามีความที่ดูโตเนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะเห็นอีก part หนึ่งเหมือนกันค่ะ
อยากจะเปลี่ยนบทบาทบ้างไหมที่มันต้องเล่นร้ายเนี่ย
เปลี่ยนค่ะ ค่ะ จริง ๆ ตอนนี้ก็มีร้ายกับผีนะคะ ทุกคนหนูก็อยากเล่นแบบบทเป็นคนดีบ้าง เปลี่ยนแนวบ้าง ตลกบ้างอะไรบ้างนะคะ
เราก็มองว่าเราตาโตดูดุ
ใช่ค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าหนูเป็นคนตาโตเป็นคนดุจริงๆแล้วหนูไม่ดุนะคะ
ครับผมไม่ได้เคยแบบเล็งๆแบบเคยแอบคิดเล่นๆกับบทยูริเลยบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็เคยคิดนะคะ เรื่องแบบเรื่องยูริอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายดีแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้หนูก็มียูริอยู่ด้วยใช่ค่ะ เป็นเกิร์ลรูใกล้จะเปิดกล้องแล้วค่ะ คู่กับพี่วิวเบญญาภาค่ะ เป็นวิวมิมค่ะ แล้วก็มีอีกสองคู่ค่ะ
นอกจากการแสดงแล้วไม่สนใจอย่างอื่นไหมร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงก็สนใจนะคะ จริง ๆ ก็กำลังจะแบบว่าเริ่มเรียนอยู่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวไว้จะมาร้องให้ทุกคนฟังนะคะ
จะมีเปอร์เซ็นต์ได้แบบออกซิงเกิลไหมก็ลองไปอยู่ค่ายใหม่
เอ้ยเอ้ย
ก็ออกเพลงกันใหญ่เลย
เป็นไปได้ค่ะ หนูก็จะพยายามฝึกฝนแล้วก็จะพัฒนาตัวเองนะคะ
แล้วตอนนี้ งานแน่นแบบเรียนใกล้จบอะไรยังไง
เรียนเหรอคะ ตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งนะคะ อยู่ที่มศว ค่ะ ใช่คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ การแสดงค่ะ
ก็เรียกว่าก็ยังแบบจัดคิวได้อยู่
ใช่ค่ะ ก็ยังเป็นเฟรชชี่ตัวจิ๊บตัวน้อยนะคะค่ะ
คณะอะไรนะครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ การแสดง
และในวาเลนไทน์ปีนี้ครับอยากพูดอะไรกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆบ้าง
วันวาเลนไทน์ปีนี้เหรอคะค่ะก็อวยพรคนมีคู่ดีกว่าเนาะว่าใครที่มีคู่นะคะ ก็ ขอให้เป็นวาเลนไทน์ที่ดีนะคะ ก็อย่าลืมฉลองเผื่อหนูด้วยนะคะ ทุกคน ส่วนใครไม่รู้จะไปไหนก็อย่าลืมพาคู่รักพาที่รักไปดูพนอนะคะ นี่ส่วนหนูก็จะไปดูคนเดียวนะคะทุกคนไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โห ไปโอเคจ้ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ